สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็ก Majorette มาให้ชมกันอีกแล้วนะ นี่ครับ เป็นเซตของ Volkswagen Original ในเซตนี้มันจะมีอยู่ด้วยกัน 6 คันครับทุกคนวางขายอยู่เซเว่นคันละ 159 บาท ใครสนใจไปเก็บสะสมซื้อกันได้ครับ วันนี้พี่กิตเอาอีกคันหนึ่งมาให้ชมเป็น Volkswagen T1 แม่ลายเข็มทิศที่ตามหานั่นเองทุกคนนะ นี่มาดูที่ตัวแพ็กเกจนะ แพ็กเกจของ Volkswagen Original ด้านข้างจะเขียนว่า Volkswagen โลโก้ Majorette โลโก้ Volkswagen Official License ด้วยมีการ์ดมาให้ 1 ใบนะเป็นภาพรถแล้วก็เป็นรถอยู่ในแพ็คพลาสติกมาให้ 1 คันจัดจำหน่ายในประเทศไทยเราก็ซิมว่าทอยประเทศไทยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับพี่กิตก็เอาคัตเตอร์กรีดไว้เรียบร้อยนะมาดูตัวรถนะนี่ครับทุกคนโอ้นะตัวรถจะออกสีเขียวเข้มๆเลยครับทุกคนนะสีเขียวเข้มๆดูภายนอกมาดูที่ใต้ท้องรถนิดนึงครับนี่ครับใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอก Made in Thailand Volkswagen T1 อัตราส่วน1:59 โลโก้ Volkswagen นะ <laughs> นะครับนี่ครับตัวรถเขียวอือเลยทีเดียวนะกระจกสีเหลืองๆเห็นไหมครับเนี่ยกระจกภายในเป็นกระจกสีเหลืองนะครับนี่ด้านหน้าเห็นตัวรถเรามีโลโก้ Volkswagen ไฟหน้าจะออกสีเหลืองๆนะครับเหมือนกระจกภายในรถนะไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างนะมามองด้านข้างทุกคนนี่ครับจะเป็นภาพนกบินนะครับนี่ตรงนี้เขียนว่า Drive your adventure แม่แล้วก็เป็นภาพเข็มทิศครับทุกคนนะล้อนี่แจ่มทีเดียวนี่เหมาะกับสะสมเป็นอย่างยิ่งนะใครสาย adventure สายผจญภัยกางเต็นท์แน่คันนี้เข้าท่าเลยครับทุกคนนะข้างบนมันจะมี option นะนี่ถอดได้ไหมนี่ครับนะเป็นเหมือนเรือครับทุกคนนะเป็นเหมือนเรือสีขาวๆเรือแคนูอะไรเงี้ยเรือพายผจญภัยนะครับเอาประกบไว้เหมือนเดิมได้นะครับทุกคนนะ นะครับนี่ด้านหลังบริเวณด้านหลังเนี่ยเปิดออกได้นะรุ่น T1 เนี่ยของ Majorette บริเวณด้านหลังเนี่ยเปิดออกได้ครับ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟท้าย นะครับฝั่งนี้ก็เป็นภาพเข็มทิศนะ Drive your Adventure แม่โคตรเท่ <laughs> ลองวิ่งดูหน่อยลองวิ่งดูหน่อยใช้ได้ใช้ได้ยังวิ่งได้คล่องนะนี่ครับแม่ ใครสนใจก็ไปตามเก็บกันได้ครับแม่คันนี้โคตรเท่นะอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นครับทุกคนคันละ159 บาทครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ